เจ้าหญิงตื่นทมสิเพคะ เจ้าหญิงกิมจิ ตื่นบรรทมสิเพคะ เจ้าหญิง เมียวเมียว ตื่นทมสิเมียว เจ้าหญิงเมียวเมียวเมียว ตื่นทมสิ ตื่นทมสิเพคะ เจ้าหญิง เมียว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  เจ้าหญิงกิมจิ ตื่นสิเพคะ จะขี้เซาอย่างนี้ไม่ได้นะ เจ้าหญิงกิมจิ เมียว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  <laughs> เจ้าหญิง เจ้าหญิงกิมจิ ตื่นบรรทมสิเพคะ นอนเฉยเลยเนาะหืมง่วงเหรอคะ เอาไม่กวนละไม่กวนละ บ๊ายบาย